ดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมนะคะ นี่นะคะ ขึ้นรถแล้วนะคะ โอ้โห แน่นเลยนะคะ แบบที่ว่าไม่ไม่ไกวเลยไม่แกว่งเลยนะคะ นู่นนะคะ รถบ้านของอ่าคุณเนงนะคะ บ้านของอ่าน้องเนงนะคะ
สี่หลังในตำนานครับเราย้ายไปสี่หลังครับหลังนี้หลังหนึ่งนะครับเราสร้างตำนานไปด้วยกันได้ดีครับ
อ่า นี่นะคะ โอ้หลังนี้เป็นหลังที่สี่เหรอ
นี้หลังที่สี่ครับไม่มีใครเคยย้ายนะครับ ได้เยอะขนาดนี้พี่คืรับบอกให้ว่าวันนี้ครับ
อ ม นี่ค่ะ
เราย้ายกันสี่หลังเต็มๆนะพี่ครับ ฮะบ้านหลังนี้เดี๋ยวเอานางรำรำนำหน้าครับ
โอ้โห
นะครับบ้านหลังนี้เดี๋ยวเอานางรำนำหน้าแล้วก็จุดพลุก่อนเข้างานเข้าเข้าพื้นที่จำปาดงนะครับพี่ครับ
โอ้โห
บ้านในตำนานของนาดาวพาเพราะฉะนั้นเราจะต้องแห่ครับ หลังนี้เข้าไปครับ
เอาอันนี้
เราจะทำการแห่หลังนี้ครับ
บ้านหลังนี้
อันนี้มันเป็นบ้านบ้าน
อ๋อ
ฮะ บ้านในตำนานนี่
บ้านในตำนาน
ใช่เราย้ายกันสี่หลังเสร็จแล้วทีครับนะหลังนี้เป็นหลังที่สี่
อ๋อ อ๋อ
นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับหลังนี้เราจะมีการลำลำเข้าไปถึงจำปาดงนะครับไอทีท่านนะครับเพราะฉะนั้นไม่จริงนะรอดูขบวนของเราครับว่าขบวนของเราครับ
อ๋อ อ๋อ
หลังนี้ครับเราจะมีการนางรำลำนำหน้าไปแล้วก็มีการจุดพลุฉลอง
นี่นะคะ อ้าวทำไมถึงหันหน้าไปทางอ่านู่น บ้านกกตูมนู้น
เอซีครับ
ปิดหน้าไปทางพุ้น อ๋อ ไปกลับรถ มานะ ไปกลับรถนะคะ อ้าว ก็คงจะ อุ้ย เรามาลุ้นรถคันนั้น รถคันนั้นจะออกแล้วนู่น จะไปทางไหนกันเนาะ
ดูครับจะออกได้ไหม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ออกได้ทางไหนเนาะ อ้าว
ออกยังไง
อ้าว ออกได้ยังไงเนาะทีนี้ รถบ้านชิดออกยากเหลือเกิน
จะออก
โอ้โห บ้านชิดนะคะ ออกยากเหลือเกินนะคะ พุ่งมาแล้วนะคะ ตอนนี้สงสัยว่า ออกมาทางนี้เลย อ่า <laughs>
โอ้ยากอยู่
เอาทำไมไม่ออกมาเส้นนี้เลย
ยากอยู่
ยากอยู่
ถ้าไม่เอารถไถเนี่ยมาดันดินใส่จักหน่อยนึงก็วิ่งเลย
ขึ้นไม่ได้เนาะ กลับไปอีกก่อน อืม เออ โยก โยกได้แล้ว มาอีก เออ ไม่เป็นไรหรอก มันก็ ขึ้นเองนั่นแหละ โอ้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  เออ นั่น ได้ได้ได้ ได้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  โยกอีกนิด โยกอีกนิด บ้านชิดนี่ โอ้โห กว่าหมู่เลยบ้านเจ้านี่ อืม รถยากกว่าหมู่ โอ้ยโว้ อ้าว
ยากแต่ผู้เดียวเนาะ
เออ
ไหนเอาขึ้นหมดเลยเหรอ
เนี่ยตัวเฮือนหลังเดียวอันนี้ละ
ขึ้นให้เซ็ตบ่เดียวถือเดียวไป
อืม อืม
ฮะวะ
ขึ้นเอาขึ้นไปซะสามพันนี่
อืม
อย่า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 ไปเว่าใส่น้องผมหลาย
เอ้ย
น้องน้องผมเสียให้แล้ว
เบื้องแน่หนาน่ะซีดเลยได้เหลืองเลยได้นี่
ตั้งแต่เศร้าแล้ว
ตั้งแต่ตีห้า
แต่ก็ตีห้า
หูออก
<laughs>
หูออกหมดแล้ว
เออเออ
เนาะ แต่มันไม่แพงหรอกแต่ว่ามันมันแป้วแป้วมันแป้วแป้วเข้ามาเนาะ
เออ โอ้ยลุ้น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 
คอยคอยถามเจ้าเนี่ย
เอ้ย
เจ้าเจ้าจะคุ้มค่าอยู่บ่ พังหลายอันแล้วเด้มันแตกหลายอันแล้วเด้
จะเอาแล้ว
เจ้าจะคุ้มค่าอยู่บ่
เดี๋ยวคอยซื้อกาวตาสั่งมาติดให้เด้อ
บุ้ยกับตาทาง
ดีนะเขากาวตาช้างเขาไม่เอากาวลาเท็กซ์ติดให้เจ้านะ
อ่า
คอยบ่ซื้อแผ่นใหม่ให้เด้คอยสิเอาแผ่น
มัน
นี่
เก่านี่ล่ะ
แผ่นปั้นลบปั้นลบปั้นไส้ข่อย
ฮะ
เจ้าของบ้าน
ก็แตกหมด
ปันลงปันไส้
แม่ชิดเจ้าย่านในหยังสร้างกับไปน้ำยู
โอ้
เออ
สร้างพงจันให้
บ่มันมันสิบ่คุ้มเบิ้นนี่นะ ข่อยคนใจไปสามพันน่ะนะ
คอย คอยสิเออคอยสิคืนเงินให้เพิ่นแล้ววันนี้คนเอาไปแล้วคอยยากหลาย
ลงมาที่เดิม
เอา เอา บัตรบาอืม
เพราะว่าเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดให้เห็นแล้วว่าเงินในบัญชีเนี่ยมีแค่นั้น
อ๋อ
เหลือเก้าร้อย
เออเหลือเก้าร้อย คือคือว่าสิหวังสิบ่ได้แล้วล่ะอยู่อันไปฮอดที่น่ะแหม่เออ เอาบอกกันถือกันเนาะเอาไปเอาขึ้นไปซะสามพัน
เอาไปคอยท้ามันขึ้นรถแล้ว
ให้ก่อน ให้ก่อน
อ้าว
โอ้โห
มาโพด
อ๋อไปกลับรถจ้ะ
โอ
โอ้พี่เน่งห่วง้บ้าน
พี่เอกว้า
ไม่ได้เดี๋ยวบ้านจะไปขายแล้ว
ว เขาไปถูกทางไหม
พี่เน่งห่วงบ้าน
อุ้ย เนาะ
เพราะว่ารถมันช่วงยาวมันจะต้องหาที่กลับ
นึกอยู่เหมือนกันเอง ย่าก็นึกอยู่เหมือนกันว่าเอ้าเขารู้ทิศทางหรือเปล่าเขาทำไมไปนู่น
ถ้าเราหายไปนานๆก็หนูก็ไม่รู้นะ
ก็แสดงว่าเรียบร้อยแล้วนะก็แสดงว่าเรียบร้อยแล้วนะใช่ไหม
นานก็ไม่แน่เอาไปขายต่อ
ตอนนี้ก็กำลังหาทางออกอยู่นะคะ เอฟ ซี ตอนนี้กำลังหาทางออกอยู่นะยังออกไม่ได้
คือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลังหลังนู้นเราจะมีนางรำนำขบวนนะครับนางรำนำขบวนแห่
เอาทำไมไม่ตกแต่งรถ
ฮะ
เดี๋ยวหลังคันนู้นเดี๋ยวผมจะให้นางรำแล้วก็ก่อนจะเข้าจำ
พี่นาทีทำไมไม่เอาผ้ามาตกแต่ง
ฮะ เดี๋ยวพี่ก็จะเอาสั่งพลุมาจุดก่อนเข้าที่พื้นที่
นี่รถรถนำขบวนแล้วนี่
ใช่ใช่ครับนี่คันนี้นำขบวนนะครับนี่ครับพี่ครับนะ
โอ้ <laughs> รถนำขบวน
คันนี้ว่ะ
โอ้โห
ไอ้เจ๊ดเนี่ยไม่กล้าเล่นไม่กล้าเล่นนะแม่มึงไม่กล้าเล่นนะ
กระท่อมนี่ว่ะ
โอ
แม่
ส้งสารให้ค่อยเด้น้ำตา
เออ ไอ้เจ๊ดมัน
เออ
จีดกำลังสลดอยู่
ไม่กล้าเล่นนะ เออ
พอลี่จะคืนเงินให้
เขาเจ้าจะขึ้นเงินก็จะจะเอารถเอาเงินว่างไว้
เอา
มันเอาไปยากนะเมีย
คือเก่าไหม
เออมันยากสุดเลย
เอ อยากสุดเลยบ้านหลังนี้นะ
แล้วก็เจ้าของเขาก็โวยวายน่าดูเลย
แล้วเงินในบัญชีก็มีแค่สามพันเก้า
เออมึงก็ต้องสร้างมาแน่
โอ้ยก็
เออ
มันมีอยู่แค่นั้น
เลยแบบว่าเอาสามพันคืนไปซะแบบว่าอืมเอาไว้ที่เดิม
เออเออเอ อ
คือคือสามพันโอนไปแล้วไง
เอาโอน
อืม
ตอนนี้ตอนนี้เหลือ
อะไรด้วย
เหลือเก้าร้อย
ในบัญชีเหลือเก้าร้อยไง
เอาแล
อืม
มันยัง้ไม่พอค่า
ว
ถ้าสมมุติว่าเพื่อนบอกว่าไปถึงที่แล้วค่อยจ่ายหนูคิดแล้วคิดอีกว่า
คนคนไทย
เออ
จ่ายมันก็มีเงินในบัญชีแค่เก้าร้อยสงสัยหนูจะได้เพิ่มอีกแค่เก้าร้อย
เอ อ
คอยเบิดโตเลย
งานมาสิครับงานมาแล้วครับ
คอยเบิดเด้อเบิดโตเลย
เอาเรามาลุ้นกันสิครับ
ออกมาแล้วนะคะ
อ้าว
มาแล้ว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 
อ้าวอ้าวลุ้นลุ้นลุ้น
เนี่ยต้องทำลายต้นไม้ด้วยนะ
เบรกเบรกเบรก โอ้ย
รู้ไหมเนี่ยไอชิด
เออเนี่ย
โอ้ยตรงนี้
อันนี้เคลียร์กับ
อันนี้อันนี้
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
เคลียร์กับกี่เนาะ
เฮ้อชิดชิดชิด
มันมันเดี๋ยวมันก็ขึ้นคือเก่าเพิ่นไอ้
เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ย
โอ้ยโอ้ยลุ้นเต็มสุดสุด
เพื่อนข่อยออกมาแล้ว
โอ
โอ้ยมาเด้อมาเด้อข้วัญเอ้ย
ย
มาเด้อป่าเด้อ
เพื่อจะออกได้ชิดเออ
โอ้
เพื่อจะออกได้
ย
ข่อยได้ไปน้ำเขาแล้ว
เด้อ
มาเด้อขวัญเอ้ย มาอยู่เฮือนอยู่ซานเด้
เออ
ขับรถข่อยเมื่อได้ข่อยที่นั่งไปน้ำเงื่อนข่อย
อ
เอ
นอนเลยนอนเลยแอดชิดเมื่อบ้านแอดชิดออกมาครับ
อ ห่าน โอ้ย
โอ้ย
เอา
มาเยอะกว่าเลยนะคะ
อ่า
ออกมาได้แล้วนะคะใช้เวลา
หัวหน้าสังกะสีสิปิวป่ะฮะน่ะ
ก่อนมูบันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปเก็บเอ่อเก็บรายละเอียดเก็บไอ้นี่ก่อน
รายละเอียด
เดี๋ยวค่อยไปเนาะ
นัด
เดี๋ยวค่อยไป
เดี๋ยวค่อยไปครับนะ
เพราะว่ายังไงมันก็ถึงค่ำอยู่แล้วนะแต่ว่า
โอ้
คาดว่าใช้เวลาเดินทางกี่ชั่วโมงเนี่ย
ประมาณสองชั่วโมงกว่า
อุ้ยไวดิ
ปะรอบรอบ
อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สองชั่วโมงฝ่านี่มึงมึงต้องไปร้อยเป็นร้อย
เฮ้ยเหมือนรถฉันไม่ได้ใส่อะไรเลยนะ
เอา
เนาะ
เว้ย
จริงรรอบก่อนรอบก่อนนะจับเวลาของบ้านพี่ชัยก็สองชั่วโมง อันนี้จะช้าลงหน่อยก็คือสองชั่วโมงกว่าๆเกือบสามชั่วโมง
สองชั่วโมงมันเท่ากับรถพี่วิ่งไปเลยนะ
แต่แต่ แต่อันนี้เราก็ยังไม่แน่ใจยังไม่ยังไม่ได้ไอ้นี่เด้อยังไม่
อืม ดู
การเฉย
confirm เออคาดการ
นี่นี่นี่ ใช่อยู่คันอื่นดูคันนี้สิมันล้อเงิงไปมันจะไปได้หรือสองชั่วโมง
มันร้องเงิงร้องเงิน
เออ
ไม่คันนี้นะคันนี้นะช่างตั้มขับเองนะไปถึงตอนไหนก็ตอนนั้น
โอ้ ยค่อยดูนะขับ
เธอเธอจะขับตามหลังหรือว่าเธอจะนำหน้า
จะนั่งไปด้วยเลย เพราะว่าฉันจะไปเบรกช่วย
โอ้ โอ
อย่างนี้เหรอ
<laughs> ใช่
้
ดีนะสี่ไม่ใช่
เพราะว่าถ้าขับตามหลังแล้วใจฉันจะขาด
แล้วก็สี่เดียวกัน
โอ้ยมาลุ้นกันนะคะ
เราจะขึ้นไปด้วยเลยนะเพราะว่าใหม่นะคะ
อ๋อ
เกือบใช่เหรอ
ค่อยนะ
แสดงว่าเธอไม่
โอ้
ค่อยนะ
เอาคันนี้ไปใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่
มาตรการครับ
เธอจะไปนั่งไปกับพี่ตั้ม
อ่า
ใช่จะไปเอาคันเดียวเพราะว่าประหยัดค่าน้ำมัน
ค่อยนะลุ้น อืม
ไอ้จินแม่งยืนงงคุยอะไร
ด้วยน้ำมันแพง
อืม
วะ
เอาไปหลายคันก็
ลุ้นคันไหนก็ไม่ลุ้นหรอกลุ้นคันนี้
ไม่เล่น
ไม่เล่น
อ๋อตั้งแต่ออกมา
แต่ถ้าถ้าออกมาได้ได้ดีนะ
ล้อมันสุเงิงด้านหน้ามันนะมันจะลอยเลยนะ
คันนี้ไปสองรอบแล้วนะ
ก็พอ เหรอ
คันนี้ไปสองรอบแล้วนะ
โอ้แต่มันก็ไม่ใช่หนักเหมือน บ้านหลังนี้ทุกคราวมั้ง
เออ แต่ว่า
บ้านพี่เมย์น่ะมันหนักเฟอร์นิเจอร์เนาะ
เอออันนี้ก็สาม
มันมีเตียงนอน
มันเป็นตู้
ตันอันนี้ก็สามตันละอ่าหลังก่อนๆก็ประมาณตันกว่า
มีตู้เย็น
เนี่ยมันครึ่งต่อครึ่งเลยนะ
ก็มันไม่ใช่ปัญหา มันไม่ใช่ปัญหายานิง
เหรอโอ้ยแต่ค่อยก็ตกใจกับเจ้าเป็นห่วงโอ้
ค่ะ
ดูแล้วนะคะ
แล้วก็ค่อยๆไปเอา
เออใช่ใช่
ถึงตอนไหนก็ตอนนั้นแหละ
คนนี้คนว่าให้คนกินฮอดคนว่า
ใช่ค่อยๆไปเด้อ นะคะ
ให้
โอ้ย
ให้ให้ก่อน
โอ้ย
เอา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 ขมาตั้งไว้ไปเอาบ่ไปละ
ให้มัน
โอ้ยเอ้
เสียง
ย
เสียงคอยขนาด
คอยคอยคอย
แล้วก็ขึ้นเงินไปนะ
อ่า
เอาเอาขึ้นมาตั้งไว้หรอกขึ้นเงินไปนะ
เป็น มองเข้าไปดูแล้วมันว้าเหวมันวังเวงอะไรเนาะ
อีกอันหนึ่งเลยเนาะ
เหลียวดูแล้วมันก็เลยเป็นคอยนะ นะคะที่อยู่ที่เก่าที่เดิมนะคะอ่ะของชิดนะคะ อ่าค่ะคลิปนี้ก็ขอฝากจบคลิปแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ